ทัชสกรีนนะครับรวนเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจอนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการร่วงหล่นตกกระแทกนะครับ ทัชสกรีนได้ทุกมุมทุกจุดเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ช่างโยจากร้าน Mr. Service นะครับ วันนี้มีลูกค้านำ iPhone XS มานะครับ อาการ เห็นไหมฮะ ทัชสกรีนนะครับรวน อาการนี้นะครับเป็นประจำเลย ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่เจออาการนี้สามารถเข้ามาที่ร้านได้เลยนะครับ ตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนจอนะครับ เราสามารถทำการลอกเฉพาะชั้นกระจกทัชสกรีนได้จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวทัชสกรีนนะครับ ตัวนี้เห็นขอบไหมครับ เราจะเปลี่ยนตัวนี้ไปนะครับ โดยที่คุณลูกค้าก็ยังได้ใช้จอแท้เดิมปกติ ราคาจะไม่สูงเท่ากับการเปลี่ยนจอนะครับ ร้านเราไม่ว่าจะเป็น iPhone รุ่นเก่ารุ่นใหม่เรารับทำทุกอาการเลยนะครับผมและรับส่งเครื่องจากเพื่อนช่างต่างจังหวัดด้วยทั่วทั้งประเทศเลย เอาเป็นว่าเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ อาการนี้นะครับส่วนใหญ่นะครับ อาการทัชสกรีนได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการร่วงหล่นตกกระแทกนะครับ ซ้ำๆบ่อยๆนะครับ อาการนี้จะพบในรุ่น iPhone XXS iPhone XS Max 11 Pro 11 Pro Max ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าคอแพรจะอยู่ด้านล่างนะครับของจอ แล้วถ้าเราทำร่วงบ่อยๆนะครับ มันก็จะเกิดอาการนี้ได้นะฮะตัวคอแพรอยู่ด้านล่าง ตัวนี้ถ้าโดนการกระทบกระเทือนบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดอาการทัชสกรีนได้บ้างไม่ได้บ้าง หรือถ้าแย่ไปกว่านนั้นอาจทำให้เกิดจอนะครับขึ้นเส้นได้ เครื่องนี้สังเกตดูจากฟิล์มแล้วฟิล์มแตกด้วยฝาหลังแตกด้วยนะครับ น่าจะร่วงมาแรงครับผม ขั้นตอนนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการลอกทัชสกรีนนะครับ เราต้องเอาขอบออกก่อนนะครับ ในรุ่นนี้ขอบจะค่อนข้างแข็งเหมือนกันนะครับ การเอาขอบก็ต้องระมัดระวังเช่นกันนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มีความชำนาญหรือไม่ละเอียดในการเอาออกนะครับ อาจจะทำให้จอเป็นเส้นได้นะครับ เพราะตัวนี้ครับสำคัญเลยตรงคอแพรนะครับ โอเค ขอบออกเสร็จแล้วเราก็มาทำการเก็บกาวเศษกาวที่ติดอยู่นะครับ หลังจากที่เราแยกชั้นทัชสกรีนออกแล้วนะครับ เรามาทำการลอกชั้นทัชสกรีนกัน หลังจากที่เราลอกชั้นทัชสกรีนออกนะครับ ก็จะมีกาว OCA นะครับที่ติดอยู่ เราก็จะมาทำการเก็บกาวทำความสะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะวางตัวทัชสกรีนตัวใหม่เข้าไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำการเช็ดทำความสะอาดกันต่อเลยครับ เราก็จะใช้น้ำยาชนิดพิเศษของทางร้านนะครับทำความสะอาดจอก่อนที่จะวางกระจกนะครับ ก็จะได้ความใสความสะอาดงานเนียนๆเลยนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ เราก็จะวางตัวจอนะครับ ที่เราได้ทำการลอกทัชออกไปนะครับ เข้ากับตัวกระจกทัชสกรีนนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วเข้าเครื่องลามิเนตต่อครับ เพื่อกดให้จอและตัวทัชสกรีนติดกันนะครับ หลังจากที่เรานะครับทำการวางทัชสกรีนแล้วก็ลามิเนตจอเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะทำการอัดขอบกันนะครับทางร้านเราจะใช้เป็นกาว PUR นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราอัดขอบมาเรียบร้อยเราก็มาทำการประกอบจอกันเลยนะครับ น็อตซิงค์ครบทุกตัวครับทางร้านเราก็จะมีการซีลกาวกันน้ำใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับแบบเดียวกับของศูนย์เลยนะครับเราจะซีลให้ทุกเครื่องนะครับมูลค่า150 บาทเราซีลให้ฟรีๆเลยประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วจึ๊บทัชสกรีนกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ โอเคนะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ iPhone XS อาการจอทัชสกรีนได้บ้างไม่ได้บ้างตอนนี้นะครับมาดูกันนี่ทัชสกรีนได้ทุกมุมทุกจุดเลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับลูกค้าท่านใดที่เจออาการแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับสามารถมาที่ร้าน Mr. Service ได้ราคาเบากว่าการเปลี่ยนจอแน่นอนนะครับใช้เวลาทำประมาณ2ชั่วโมงนะครับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถส่งเครื่องมาให้กับทางร้านได้นะครับร้านเรานะครับรับส่งเครื่องจากเพื่อนช่างทั่วประเทศไทยเลยนะครับอาการแบบนี้มีปัญหามาหาเราได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตโซนเซ็นทรัลชั้น3นะครับพนักงานจะใส่เสื้อช็อปสีแดงหรืออยากสอบถามข้อมูลสามารถแอดไลน์ @misterservice ที่ขึ้นข้างล่างนี้ได้นะครับวันนี้ผมช่างโยต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ